เอามาพี่น้อง มื้อนี้อัดหลายเทคแล้ว <laughs> สิมาเว้าเรื่องงานสู่ฟัง กะว่าได้งานอยู่ไสวะติ แล้วก็ถามว่า หลายๆ คนก็ถามว่าเป็นหยังคือสิแล่นไปไกลแท้ แถวๆ นี้บ่มีบ่ เดี๋ยวจะเว้าให้ฟังว่าข้อยได้งานอยู่ไสนะพี่น้อง ข้อยได้งานอยู่อีกรัฐหนึ่งนะพี่น้อง ซึ่งไกล ถือว่าไกลมากๆ มากอีหลีพี่น้อง ขับรถมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งเต็มๆ เลยกว่าจะฮอด จากเมื่อก่อนน่ะ พ่อใหญ่ใหม่เนี่ยจะให้ข้อยแบบว่า เลือกร้านที่ต่ำกว่า 13 ชั่วโมงนะพี่น้อง ถ้าร้านใดอะเลย 13 ชั่วโมง ลาวสิให้ข้อยตัดออกเลย ลาวสิบ่ให้ไป ลาวสิบ่ไปนำข้อยพร้อม กะเป็นหยังลาวคือเอาร้านนี้ว่าติ เป็นหยังข้อยคือเลือกร้านนี้นะพี่น้อง ตอนที่แรกก็บ่ได้เลือกดอก แต่ว่าข้อเสนอดีนะพี่น้อง ข้อเสนอดี แล้วกะแถวนี้น่ะ ถามว่าบ่มีบ่ กะอาจจะมี แต่ข้อยนี่หาบ่พ้อพี่น้อง ที่ข้อยหาเจอนี่คือว่าไม่มีที่อยู่ หรือว่ามีที่อยู่ แต่ให้จ่ายเท่านั้น จ่ายเท่านี้นะพี่น้อง แล้วก็อยู่รวมกันกับเพื่อน แล้วก็ค่าแรงจั่งซี้ ซึ่งข้อยบ่โอเคตรงจุดนี้เนาะ ข้อยเป็นคนเลือกงานเด้พี่น้อง ข้อยยอมรับอยู่ว่าข้อยเป็นคนเลือกงาน งานที่ข้อยบอกว่าอยู่อเมริกานี่มันหลายเนาะ สำหรับแบบว่า สำหรับข้อยเด้พี่น้อง มันหลาย แต่สำหรับคนอื่นนี่ข้อยก็บ่ฮู้ แต่ว่าข้อยนี่เลือกงานตลอดเลยพี่น้อง บัดทีนี้ร้านที่ข้อยจะไปเนี่ย คือที่ข้อยเลือกคือว่า หนึ่ง ลาวให้ที่อยู่ฟรีพี่น้อง ที่อยู่ฟรี แล้วก็สอง ค่าแรง ค่าแรงถือว่าโอเคเลยล่ะ ค่าแรงโอเคเลย สตาร์ทเริ่มต้นที่โอเค สาม ข้อยกับพี่ใหม่ได้เฮ็ดนำกันนะพี่น้อง แล้วก็สี่ คือว่าออกจากที่พัก ย่างไปบ่ไกลอะพี่น้อง ย่างบ่ถึงนาทีก็ถึงร้านจั่งซี้ ซึ่งข้อยมักตรงนี้ว่าข้อยเป็นคนขี้คร้านตื่นแต่เช้านะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะก็เลยว่า ไปคุยกับพ่อใหญ่ใหม่ <laughs> ก็เลยว่า ไกลก็ซ่างหัวมันเถาะ ว่าแต่เฮามีงาน ไปโลด ไปแค่เดินทางอดเอาแค่มื้อเดียว ก็เฮ็ดงานมันก็ส่ำกับไปไกลๆ แถวนี้ล่ะ ข้อยว่าจั่งซี้นะพี่น้อง แค่เดินทางไกลแค่มื้อเดียวอดเอา นั่นล่ะ ก็เลยได้เลือกร้านนี้นะพี่น้อง ตอนแรกก็บ่ได้เลือกร้านลาวดอก ซึ่งข้อยคุยกันกับเจ้าของร้านนั้นนี่ตั้งแต่ปีที่แล้วพู้นเด้พี่น้อง คุยกันในเฟซบุ๊กนี่ตั้งแต่ปีที่แล้ว ลาวก็อยากให้ข้อยไปเนาะ ข้อยก็ว่าข้อยบ่ไปจั่งซี้ พ่อใหญ่ใหม่ก็บ่ไปว่ามันไกลนะพี่น้อง ลาวก็มีบงมีบ้านมีหยังให้อยู่เรียบร้อย ว่าถ้าจะมาก็มาได้เลยจั่งซี้นะพี่น้อง เจ้าของร้านเป็นคนเชียงใหม่จ้ะ เจ้าของร้านเพิ่นว่าเพิ่นอยาก อยากไปดูแลลูก แบบว่าปล่อยลูกอยู่ผู้เดียวโดนแล้วว่าซั่นเถาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าขอให้มีงานไว้ก่อนนะพี่น้อง มันก็เฮ็ดได้หมดล่ะ เพราะว่าคนเคยผ่านงานประสบการณ์มาแล้ว สำหรับข้อยเนี่ย ข้อยบ่คิดยากในเรื่องการทำงานว่าจะทำได้หรือเปล่า เป็นยังไงนะพี่น้อง ข้อยคิดไว้ว่าขอให้มีงาน ข้อยเฮ็ดได้หมดนะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ งานแถวนี้นะ แถวรัฐเท็กซัสนะพี่น้อง ส่วนใหญ่เลยนะพี่น้อง กะมีอยู่ แต่ว่ามันกะไม่มีออปชัน บ่มีแบบว่าที่ให้ข้อยเลือก คือว่าอยู่สองคน แล้วก็ที่อยู่ใกล้ แล้วก็อยู่ฟรี มันบ่ค่อยมีพี่น้อง หายาก อีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่ไม้ลาวสูบยาก็เกรงใจ ถ้าจะไปอยู่พักบ้านพักนำรวมหลายๆคนจั่งซี้นะ ซึ่งหม่องที่ข้อยจะไปเฮ็ดนี่มันตอบโจทย์ ก็เลยเอาตัวนี้ล่ะ <laughs> เวลาพี่น้อง ถามว่า คือหาแบบ หาได้ไวนะพี่น้อง คือหาได้ไว ข้อยหางานง่ายพี่น้อง สำหรับข้อย ข้อยเป็นคนหางานง่าย ขนาดข้อยเลือกแล้ว ข้อยบ่ได้อวยเจ้าของเด้อพี่น้อง เพราะว่างานน่ะ ถ้าข้อยบ่เลือกนะ เฮ็ดมื้ออื่น มาแต่เมืองไทย เฮ็ดมื้ออื่นก็มีหลายนะพี่น้อง อันนี้เลือกว่ามันติดนำพ่อใหญ่ไม้ ถ้าแต่ข้อยผู้เดียวนี่บ่จักอึดงาน แต่ว่าก็อยากให้ลาวไปอยู่นำ เพราะว่าเฮาแบบว่าเป็นสามีภรรยากันเนาะ เฮาก็บ่อยากแยกจากกันนะพี่น้องเนาะ เลยอยากให้ลาวไปนำ ไปเฮ็ดงานนำกันนะ ไปเบิ่ง ไปอยู่นำกันนะพี่น้อง ซึ่งมันก็บ่ได้อยู่รัฐนี้ มันอยู่ไกลจั่งซี้ นั่นล่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อเดินทางไป จะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเป็นจั่งใดนะพี่น้องเนาะ ก็ม่วนนะพี่น้อง ข้อยชอบอยู่เวลาเดินทาง เพราะว่าถนนน่ะมัน โอ้โห มันบ่คือเมืองไทยเฮาเนาะ รถก็บ่หลาย รถแบบว่าโล่งโจ้งไปเลยเด้ แบบไม่มีรถ แล้วก็ไปไกลๆก็ยังพ้อปั๊มน้ำมันนะพี่น้อง ซึ่งข้อยมักนะตรงนี้ ขับรถไกลๆ นี่อยู่อเมริกา แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ